รายการตำนานและความเชื่อ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการตำนานและความเชื่อ by Thetid คนขี้คุยค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของเทพเจ้าที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีนะคะ ก็คือพระพิฆเนศเทพแห่งปัญญาและก็ความสำเร็จค่ะ
ครับ เราจะมาสำรวจตำนานความเชื่อต่างๆ แล้วก็ความหมายที่อาจจะซ่อนอยู่เบื้องหลังองค์พระพิฆเนศกันจากข้อมูลที่เรามีอยู่ครับ
ใช่เลยค่ะ มาดูกันว่าทำไมท่านถึงได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ขจัดอุปสรรค แล้วก็มีความสำคัญยังไงบ้าง ทั้งในอดีตแล้วก็ปัจจุบันด้วยค่ะ เริ่มกันที่ภาพรวมก่อนเลยนะคะ พระพิฆเนศหรือคเนศเนี่ยเป็นเทพองค์สำคัญในศาสนาฮินดู อันนี้ก็คือรู้กันดีอยู่แล้ว
ครับผม
แต่ท่านก็โด่งดังไปทั่วโลกเลยนะ รวมถึงในไทยเราด้วยที่รู้จักกันก็คือ เทพแห่งปัญญา ความสำเร็จ แล้วก็ผู้ขจัดอุปสรรคทั้งปวง
ใช่ครับ ความนับถือนี้ก็แผ่ขยายไปหลายประเทศเลย อย่างอินเดีย เนปาลศรีลังกา อินโดนีเซีย แล้วก็แน่นอนประเทศไทยเรานี่แหละครับ
มาถึงเรื่องตำนานกำเนิดกันบ้าง อันนี้มีหลายแบบเหมือนกันนะคะ แต่เรื่องที่คนน่าจะรู้จักกันมากที่สุดคือ
อ้อเรื่องที่พระแม่ปารวตีปั้นท่านขึ้นมาตอนที่พระศิวะไม่อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เรื่องนั้นเลย แล้วก็เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้น
ครับ คือพอพระศิวะกลับมา พระพิฆเนศตอนนั้นยังไม่รู้จักพระบิดา ก็เลยเข้าขวางทาง ก็เลยทำให้พระศิวะแบบว่าโกรธมาก แล้วก็เผลอตัดเศียรท่านไป
โห จุดนี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะคะ ที่แบบว่าพระศิวะต้องหาเศียรใหม่มาต่อให้ แล้วก็ได้เป็นเศียรช้างมาแทน
อืม ครับ นี่ก็เลยเป็นที่มาของรูปลักษณ์เทพเศียรช้างที่เราคุ้นเคยกันดี แล้วก็มีอีกจุดที่น่าสนใจนะครับ คือพระพิฆเนศเนี่ยท่านได้รับการยกย่องให้เป็นเทพองค์แรกที่ต้องบูชาก่อนเริ่มพิธี หรือว่ากิจการสำคัญต่างๆ
อ๋อเหรอคะ
ครับ เพราะเชื่อว่าท่านจะช่วยขจัดอุปสรรคต่างๆ ให้ราบรื่นไปได้ด้วยดี ชื่อท่านที่เป็นวิเขเนศรวิกเนชวระ ก็คือผู้ขจัดอุปสรรคนี่แหละครับ
มิน่าล่ะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องแต่งงานเริ่มธุรกิจใหม่ หรือแม้แต่การเรียนการสอบ ก็มักจะเห็นคนบูชาพระพิฆเนศก่อนเสมอเลย
ใช่ครับ เป็นเหมือนการเริ่มต้นที่ดี
ทีนี้มาดูเรื่องสัญลักษณ์กันบ้าง องค์พระพิฆเนศนี่เต็มไปด้วยความหมายเลยนะคะ อย่างเศียรช้างนี่ก็ชัดเจนคือปัญญาอันยิ่งใหญ่
ครับผม
แล้วก็หูที่ใหญ่ก็คือหมายถึงการรับฟังอย่างดีใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ รวมถึงงาข้างเดียวด้วยนะ อันนี้ก็มีตำนานว่าท่านหักงาตัวเอง เพื่อใช้เขียนมหากาพย์มหาภารตะ ก็สื่อถึงการเสียสละ
อ๋อค่ะ
งวงที่ดูยืดหยุ่นก็แสดงถึงความสามารถในการปรับตัว แล้วก็พุงที่ใหญ่ ๆ หน่อยก็หมายถึงการยอมรับทุกสิ่งในโลกนี้ได้อย่างสงบ
ครบถ้วนเลยนะคะ แล้วหนูที่เป็นพาหนะล่ะคะ อันนี้หมายถึงอะไรเอ่ย
หนูมูชิกะ อันนี้น่าสนใจครับ คือหนูเนี่ยสื่อถึงปัญญาที่มันแทรกซึมไปได้ทุกที่เนี่ยครับ เล็กๆ แต่ไปได้หมด แล้วก็ยังหมายถึงความสามารถในการขจัดอุปสรรค แม้จะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม บางตำราก็ว่าคือการควบคุมความปรารถนาด้วย
โห ลึกซึ้งมากค่ะ ทีนี้การบูชาล่ะคะ มีเทศกาลสำคัญอย่างคเนศจตุรถีใช่ไหมคะ ที่ฉลองวันประสูติท่าน
ใช่ครับ เป็นเทศกาลใหญ่เลย มีการแห่เทวรูปแล้วก็นำไปลอยน้ำ เป็นภาพที่แบบว่ายิ่งใหญ่มาก
ส่วนในไทยเราเองก็นิยมบูชาท่านเยอะมากเลยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเห็นถวายเป็นผลไม้ ขนมโมทกกะ แล้วก็ดอกไม้ต่างๆ
ครับ ในไทยนี่ พระพิฆเนศได้รับการนับถืออย่างกว้างขวางเลย ไม่ใช่แค่ในกลุ่มชาวฮินดูนะ แต่ว่าผสมผสานไปกับความเชื่อท้องถิ่น แล้วก็ศาสนาพุทธด้วย
อืม ค่ะ
ท่านเลยกลายเป็นเทพประจำด้านการศึกษา ศิลปะ ความคิดสร้างสรรค์ต่างๆ คนทำธุรกิจหรือศิลปิน นักเรียนนักศึกษา ก็นิยมบูชากันมาก ขอความสำเร็จ ขอปัญญา
แล้วในปัจจุบันล่ะคะ ทั้งหมดนี้มันมีความหมายยังไงบ้าง
จริง ๆ แล้วพระพิฆเนศก็กลายเป็นสัญลักษณ์ที่ค่อนข้างสากลไปแล้วนะครับ คือเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่ การมีพลังใจ แล้วก็การใช้ปัญญาในการแก้ปัญหาต่าง
เหมือนเป็นที่พึ่งทางใจนะคะ
ๆ ครับ แล้วก็การเอ่ยพระนามท่านอย่าง โอมศรีคเนสายะนมหะเนี่ย ก็ถือเป็นการสวดเพื่อขอพร ขอให้พ้นจากอุปสรรค ขอสติปัญญาในการดำเนินชีวิต สรุปโดยรวมแล้วนะครับ ตำนานพระพิฆเนศเนี่ยสอนให้เราเห็นว่าความสำเร็จจริง ๆ มันไม่ได้มาจากโชคช่วยอย่างเดียวนะครับ แต่มาจากการใช้ปัญญา ความพยายาม แล้วก็ความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับปัญหา
ท่านจึงเป็นมากกว่าเทพในตำนานจริง ๆ ค่ะ แต่เป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะที่อยู่เหนือกาลเวลา ทีนี้ก็มีคำถามทิ้งท้ายที่น่าคิดนะคะว่า นอกจากที่เราจะมองท่านในฐานะเทพเจ้าแล้ว สัญลักษณ์ต่างๆ ของท่านเนี่ย เช่น ปัญญา การฟัง การเสียสละ หรือความอดทน เราจะนำแง่มุมเหล่านี้มาปรับใช้กับการเผชิญหน้าความท้าทายในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไรบ้าง อันนี้น่าสนใจนะคะ
เป็นประเด็นที่น่าคิดต่อยอดมากครับ
สำหรับวันนี้รายการตำนานความเชื่อ by Thetid คนขี้คุย ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ